วันนี้ผมจะพามาชมขั้นตอนการฟลัชชิ่งน้ำมันเบรคหรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรคโดยน้ำมันเบรคนะครับจะระบุไว้ว่า 2 ปีหรือ 40,000 ถึง 50,000 กิโลสมควรที่จะเปลี่ยนนะอย่างคันนี้เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ 2.4% นะ 2.4% คือค่าความชื้นของเบรคนะครับผมค่าน้ำมันเบรคที่ดีต้องไม่เกิน 1%นะครับถ้าความชื้นมากจนเกินไปจะทำให้จุดเดือดของน้ำมันเบรคต่ำลงนะครับและน้ำมันเบรคที่เราเปลี่ยนไปเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าของเดิมเป็นDOT 3หรือDOT 4นะครับทุกการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรคเราต้องเปลี่ยนถ่ายทั้งระบบนะครับห้ามผสมเด็ดขาดนะครับเพราะจะทำให้ระบบด้านในของระบบเบรกมีโอกาสเสียหรือเสื่อมได้นะครับกลับมาที่ความชื้นของน้ำมันเบรคนะถ้าความชื้นเลย 2-4%ขึ้นไปจะทำให้จุดเดือดของDOT 3เช่น 204ถึง220 องศาเซลเซียสลดเหลือแค่ 140ถึง150 เท่านั้นเองนะครับจะทำให้เบรกถึงจุดเดือดที่เร็วมากขึ้น และจะทำให้เบรกตายหรือเบรกไม่อยู่นั่นเองนะครับDOT 3 DOT 4 DOT 5หรือ 5.1 นะครับจุดเดือดของแต่ละแบรนด์ก็จะไม่เท่ากันด้วยนะครับโอเคเราจบทฤษฎีเรียบร้อยเรามาชมปฏิบัติต่อเลยนะครับอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการฟลัชชิ่งเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่เลยนะสามารถเปลี่ยนถ่ายพร้อมกัน2ฝั่งได้เลย และผมก็จะเริ่มจากหลังขวานะครับแล้วก็มาหลังซ้ายแล้วก็มาหน้าซ้ายแล้วก็มาหน้าคนขับขวานะครับเครื่องมือพิเศษตัวนี้จะทำหน้าที่ดันระบบน้ำมันเก่าทั้งหมดที่อยู่ในท่อออกไปและทดแทนน้ำมันใหม่เข้ามาทันทีนะครับจะทำให้ระบบอากาศหรือฟองอากาศด้านในไม่มี 100% และระบบมีค่าความเสถียรค่อนข้างนิ่งในการไล่อากาศด้านในนะครับเอาเป็นว่าเบรกคันนี้เป็นเบรกแต่งนะครับจบไปที่ราคา 1,500 บาทนะครับจะได้เป็น Brembo DOT 4ทั้งระบบนะครับของเดิมจะเป็น DOT 3นะครับ Brembo DOT 4ทนจุดเดือดได้ถึง 260 องศาเซลเซียสเลยนะครับสบายๆหรือเหลือฝากไว้ด้วยนะครับนครทรัพย์ยางยนต์สวัสดีครับ